ในค่ำคืนที่เงียบสงัด เงียบจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พระจันทร์เต็มดวงเปลี่ยนมาเป็นลูกกระตา เกิดอะไรขึ้น นี่คือเหล่ายอดนักสู้ จากทั่วทุกมุมโยก หลายโยกเลย โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลัง โยกแล้วโยกอีก โยกซ้ำ โยกซ้อน โยก โยกมันก็คือโยก โอเคก็ดูฉากไปดีกว่า สวัสดีครับ อยู่กับผม BDU Boss Devil Dead นะครับผม อันนี้ก็เป็นเกมเก่าบนเครื่อง Play 1นะครับผม เราก็ลองมาดูครับว่าเกมนี้มันจะสุดจัดขนาดไหน หลายคนอาจจะรู้แล้วมันคือเกมอะไร แต่เรายังไม่พูดตอนนี้ ต้องดูฉาก ดูทุกอณูรูขุมขนดูไปก่อนนะครับ ขนใครยาวขน <laughs> ไม่เอาเดี๋ยว ดูครับ โอ้โห ฉากเนี่ยเมื่อก่อนบอกเลยว่าทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะครับผม เนี่ยครับหน้าตาตัวละครทำออกมาได้นี้ถือว่าสุดๆเลยครับสำหรับเครื่องเกมบน PS1 นะครับผม ดูฉากกันต่อไปดีกว่านะครับ บัดดี้โล ศึก สับหน่อยหนึ่งไม่ได้เลย โอ้โห เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ต่อยผู้หญิง ชุบชุบชุบ โอ้โห นี่ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว วันนี้เป็นเกมเก่าบน Play 1ครับ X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  เป็นเตะนะครับ เนี่ย ที่ผมชอบ โอ้ โดนตัว X เตะนะครับผม สี่เหลี่ยมต่อยนะ โอ้ย โดนอะไรเข้าไป เฮ้ย มันแปลงร่างแล้ว สามเหลี่ยมไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ผมกดอะ โอ้ โอ้ย ตาย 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 เตะ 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 โอ้ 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 แปลงร่าง โอ้ แปลงร่าง โอ้ โอ้ แปลงร่าง โอ้ แปลงร่าง โอ้ จะตาย โอ้ โอ้ แท็กกระเด็นไปเลย โอเค พลังแปลงร่างเรายังอยู่ครับ ต้องบอกเลยว่า โอ้ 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 โอ้ย โดนครับ ผมโดนครับ มา มา หวด หวด เท้าพิฆาต เตะเข้าให้ เฮ้ย แต่พลัง โอ้ย กระเด็น กระเด็น หมด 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 โอ้ย เตะเข้าให้ มา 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 น้องสาว